ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม เอ เอ กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ไอ ดี เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลย ซึ่งตัว เอ็ม วี พี อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละแล้วก็จะมาสอน เอ เอฟ เค Survival Mode ของ Chainsaw Man ตัวหลักๆก็ไม่มีอะไรยาก ใช้ตัวง่ายๆ Simple ได้เลยเพราะด่านนี้ไม่ยากมากนะ หรือเปล่า อาจจะยากสำหรับใครบางคนก็ได้ เพราะว่าเท่าที่ลองมา มันไม่ มันไม่ต้องเลือก buff ก็ลงผ่านได้ แต่แค่ rate drop มันจะอาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่ถ้าไม่เลือกเลยสักอย่าง ก็อันนี้ก็จะจะอันนี้ก็จะมาเป็นสอน เอ เอฟ เค แบบว่า no one leave นะ เพราะว่าได้ทั้งเหรียญเยอะ ได้ทั้งของเยอะ หรือถ้าทีมใครโหดๆก็สามารถเลือกได้สี่ buff เลยประมาณนี้งั้นขอสอนเป็น เอ เอฟ เค ห้า buff เลยแล้วกันนะ ก็ทีมจะมีประมาณนี้ หรือถ้าใครไม่มีก็ลองใช้เป็นตัวพวกนี้แทนได้หมดเลย เราลองหาดูถ้าใครมีกอลลี่ก็เอาอีจิโกกอลลี่มา ใครมีกอลลี่กิลตัวไหนอะไรอะไรมาก็ใส่เข้ามา แล้วเราก็จะมีประมาณนี้ Overall กับ Early เอามาใช้แทนได้หมดเลย ไม่ต้องใช้ตามก็ได้ เงินจะสองตัวหนึ่งตัวได้หมด ไม่ไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวอธิบายปุ่มให้ฟังทีละปุ่ม อ่าอันนี้จะเป็น เอ เอฟ เค แบบเลือกแบบห้าอันเลยนะ เลือกแบบเต็มคาราเบล ส่วนถ้าใครไม่ไหวก็เลือกตามที่มีเลือกตามที่ไหวประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมเลย basic หนึ่งเลือกสอง สามว่างสี่เลือกห้า หกว่างอ่าพื้นที่ในการวางเนี่ยแนะนำว่าให้วางเป็นตรงกลาง ตรงกลางๆจะดีที่สุดตรงกลาง เพราะว่าบางด่านเนี่ยไม่ใช่บางด่าน บางรอบเนี่ยมันจะมีมอนที่เกิดมาแล้ว warp warp แบบพอถึง wave สองมันจะ warp มาถึงตรงเนี้ยหรือไม่ก็ถึงท้ายแบบเราอะก็เลยเลยต้องมาเป็นวางท้ายๆ เพราะว่าเข้าวางต้นเนี่ยตีไม่ทันมัน warp เร็วเกินมัน warp ถี่มากด้วย ก็คือโผล่อีกทีไปที่บ้านเลย ก็พยายามวางท้ายๆไว้ ก็หนึ่งเลือกสองสามวางสี่เลือกห้าหกวางเจ็ดเลือกแปดเก้าวางสิบเลือกสิบเอ็ดสิบสองวาง แล้วก็หน้าต่อไปสิบสามเป็นกด replay กันเหนียวไว้เผื่อหลุด สิบสี่เลือก สิบห้า สิบหก ว่าง สิบเจ็ด เลือก สิบแปด สิบเก้า ว่าง ยี่สิบ เรียน replay กันเหนียวไว้เผื่อหลุด ยี่สิบเอ็ด เป็น Unit Manager เปิดมา ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ยาวเลย ใครมีกี่ตัวก็ใช้ปุ่มอัพตามนั้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด จริงๆมันมีด้วยอีกตัวหนึ่งเพราะว่าใช้ยูตะแต่ว่าเปลี่ยนทีมเลยใช้เป็นทีมง่ายๆแทน ก็เลยมีแค่นี้ ส่วนปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม Retire จบแค่นี้ ด่านนี้ก็ไม่น่ายากหรือเปล่าสำหรับใครบางคน อาจจะยากสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่สำหรับผู้เล่นเก่าคือชิวๆเลยเอากอลลี่ อิจิโกะกับยูโนะสองตัวดูโอได้สบายๆเลย มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็อยู่ให้ถึงครบ สิบ นาที แค่นั้นละ แล้วเราก็ผ่านฉลุย ถ้าใครไม่ไหวก็อย่างที่บอกเลือก buff ตามที่ไหว ถ้าเลือกมาห้า buff แล้วไม่ไหวก็ลดทอนไปลดทอนมันไปดูว่าเอาอันนี้ออกดี เอาอันไหนดออกดี หรือถ้าไม่ไหวเลยสักอันก็เอาออกไปให้หมด เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอยู่แล้วที่ต้องเลือกมาทุก buff หรือมันไม่ได้ require ไว้ว่าขั้นต่ำต้องมีหนึ่ง buff ถึงจะเล่นด่านนี้ได้ แค่ว่าของ drop มันอาจจะ มันอาจจะน่ารักเกินไปหน่อย ก็เลือก buff มาเหอะถ้าทีมเราไหวนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ปล่อย เอ เอฟ เค สุดท้ายแล้วมันก็ฟาร์มให้เราเรื่อยๆ แค่ว่ามันใช้เวลานานนิดนึง ส่วนตัวละครก็อย่างที่บอกไปว่าไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ตามก็ได้ แต่ขอให้เป็น meta พวกนี้ก็พอ ซึ่ง meta พวกนี้หาจากไหนสามารถหาได้จาก Discord ตัวเกมได้เลยมาที่ห้อง tier list ของเกม นี่ห้อง tier list ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืม verify เลยให้เสร็จสรรพแล้วก็มาดูที่ห้อง tier list เกมทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย มีบอกหมดเลย ดี พี เอส chart meta ก็อันนี้รออัปเดตสักวันสองวันก่อนเดี๋ยวเกมน่าจะอัปเดตให้อีกทีนึง ก่อน Chainsaw Man ก็จะมีพวก meta พวกนี้อยู่ก็ลองเอามาปรับปรับจูนๆใช้แทนแทนนู่นนี่นั่น มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ประมาณนี้ ที่เหลือก็แค่รอรอรอให้มันหมด สิบ นาที สาม นาที อ่ะอย่าง wave นี่เนี่ยมันมีบอส warp ก็เนี่ยจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากก็คือบอสพุ่งพุ่งพุ่งแบบพุ่งเหลาจากตอนแรกบอสที่อยู่แบบต้นเกม ก็คือตอนนี้พุ่งไปเกือบถึงหลังบ้านแล้ว ก็ถ้าใครเจอบอส warp ก็ทำใจ บอกเลยว่าการันตีแพ้แน่นอน ถ้าทีมเราไม่ได้ตีแรงขนาดนั้น ก็ท่องสเปซสตาร์ไว้เวลา เอ เอฟ เค อย่าเจอบอส warp หรือไม่ก็ภาวนาให้ทีมเราตีแรงก็พอ หรือก็ภาวนาให้เวลามันลดให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ก่อนที่บอสจะชนบ้าน อย่างนี้ทันหรือไม่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก จะว่าเข้าบ้านหรือไม่ เข้าหรือไม่ ฮึบ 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 เอ้ย เวลาหมดก่อน โอเค อันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อย หนึ่งตา ก็ได้ของประมาณนี้ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะ AFK หรือใครที่ขี้เกียจเล่นมือ เพราะนี่ก็เป็นคนที่ขี้เกียจเล่นมือ ทีมก็ใช้ประมาณไหนก็ได้ buff ก็ตามมีตามเกิดไหวเท่าที่ไหว ใครไม่ไหวก็เอาอันล่างสุดออกแล้วกัน อย่าเลือกอันบนสุดกับอันล่างสุดก็พอถ้าใครไม่ไหว เพราะที่เหลือมันไม่ได้ยากอยู่แล้ว ประมาณนี้ของแรกก็จะมีตรง Survival Rate มีของ Evo Makima มีของ Evo อ่า Power ร่างใหม่ก็จะมีให้แลกนู่นแลกนี่แลกนั่นเยอะเต็มไปหมดเลยก็อย่าลืมมาฟาร์มแลกของทิ้งไว้ แล้วก็ทำของ Evo เพื่อไปเป็น quest Godly ประมาณนี้ Godly ก็ทำไม่ยากครับทำง่ายๆชิวๆ AFK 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 อย่างเดียว ใครสงสัยตรงไหน เม้นถามไว้เดี๋ยวจะมาตอบขอให้โชคดี บุยบุย